ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิงทางอีสานทางตอนบนๆกันเนี่ยจักหน่อยทางขอนแก่นค่ะ อยู่ที่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ถึงแม้ว่าหม่องนี้จะท่วมบ่หลายเหมือนปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องที่เฮ็ดการเกษตร ตอนนี้เสียหายไปกว่า 4,000 ไร่ ซึ่งพื้นที่หม่องนี้พี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ เพราะว่าพื้นที่หม่องนี้บ่แม่นที่นาของเพิ่น มันเป็นพื้นที่เช่า ก็อยากให้ทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การซ่อยเหลือนั่นเองค่ะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ตำบลบ้านผือนะคะ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็มีที่นาที่ถูกน้ำท่วมมาแล้วกว่า 2 สัปดาห์ ก็เฮ็ดให้ต้นข้าวเสียหายโดยสิ้นเชิงนะคะ ส่วนบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วม 8 หลังคาเรือน ถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำนะคะ จะบ่ได้รุนแรงเหมือนปีที่ผ่านมา แต่ว่าพื้นที่นาข้าวนะคะ พื้นที่สวนก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากการสำรวจนะคะ พื้นที่เฮ็ดการเกษตรก็พบว่าตอนนี้เสียหายกว่า 4,000 ไร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นาเช่าที่เกษตรกรมีการทำสัญญาเช่าและก็เฮ็ดกินนะคะ จากเขื่อนอุบลรัตน์ แม้ว่าจะเสียค่าเช่าเพียงปีละ 20 บาทต่อไร่ แต่เกษตรกรก็ต้องใช้จ่ายนะคะ จากการลงทุนการผลิต ซึ่งจากเหตุการณ์น้ำท่วมในเทื่อนี้นะคะ กะนะคะ เกษตรกรในพื้นที่นะคะ กะจะได้รับค่าชดเชย หรือว่าเงินชดเชยใดๆนะคะ บ่ทันได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบ่เข้าข่ายการได้รับความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการ ก็อยากจะให้ทางรัฐบาลได้ทบทวนแก้ไขเรื่องของระเบียบเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ในส่วนของการเตรียมการซ่อยเหลือนะคะ ทางเทศบาลตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่พร้อมเข้าซ่อยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดหากว่ามีเหตุรุนแรงนะคะ แต่ว่าเสียงสะท้อนจากเกษตรกรนะคะ เพิ่นก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปซ่อยเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ เนื่องจากว่าการไปเช่าพื้นที่ถึงแม้ว่ามันจะราคาถูกนะคะ แต่ว่าเรื่องของต้นทุนในการผลิตของเพิ่น เพิ่นก็ได้จ่ายไปแล้วนะคะ เพิ่นก็เป็นเสียงสะท้อนของประชาชนนั่นเองค่ะ